เลิกเอาดูมักผู้ใดเด้อ
ย่านดัง
<laughs>
นี่แม่แม่แม่นั่งอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวดูทางหู
ใช่ปะ
แม่หันไปแม่หันไปนั่งทายอยู่หันลูกจะทายให้ ไม่ทายให้ ทายอยากถ่าย
เอาของดอกแล้วถ่ายของปลาอันถ่ายวิดีโอแล้ว
ก็อันนั้นมันบ่อยากบ้อง ยับเข้ามาใกล้ๆ
ทำไม วิดีโอแม่กับข้าวลูกอ่ะ <laughs> หนึ่งสองสาม
ให้ขอทายนะแม่เนี่ยขอก็เป็น เอฟ ซี แล้วคือกัน
<laughs> นี่ไหม โอ้วิดีโอกันไทย
คือสิได้แล้วเนาะ
อยู่เฮิรนลูกไหนให้ได้ลูกจังอันนั้น สัญญาณบ่มีลูกจะเฮ็ดอะไร
มาจาก
ให้ได้ติดตามไผก็สิได้เนาะเบิ่งหยังก็สิได้
เขาบ่ได้สู่เขามาเลย
นะบ่ได้สุขามันมัน
อันนี้
อืม
อันนี้เขาสามารถเดี๋ยวเขาเชื่อเงิน เขาจะเขาเสียสีเขามาแต่เขามาที่เขาเองเขามานี่ เออ แต่เขาไปเชื่อเงินเนาะ บัตรออกไปบัตรออกไปแล้วเขามีปี เอาเขาสิบอกว่าอย่าง
ดอกไปเบิ่งเสื้อดำหม้อดอก
อยากได้ดิอยากได้ดิ มือเลิก มือแล้วขึ้นมา
มันลายอยู่ด้วยลูกมึงบอก
เอามาสดใส
เธอไฟกับมันบ่แม่นไฟลาวได้ลูก
มีหลายแบบนะคุณแม่ กระเป๋าไม่ต้องหรอ ข้างในมีหลายหลายในงานมันข้างในมีหลายแบบ
เดี๋ยวฝ่ายได้มีหลายแบบ
มันบ่แม่นไฟลาวได้ลูก
เป็นฝ่ายฝ่ายท่าแต่งให้เลยแม่ได้ได้เอาแบบนี้
ไฟลาวเฮาตำเองกินเองบ่มีแม่นบ่
เจ้ามันเหลือก็มีได้แม่ฝ่ายเรา
อ๋อ
นี่ก็แม่นด้วยกันเป็นผ้า
แม่น
ลูกใส่ ไม่กับบริดอกสีเลย สินสะพายก็หาผ้าไปได้ประมาณนี้ เป็นส้นเผาค่ะดิ
โอ้ <laughs> ชนเผ่า
เจ้ามันเป็นสุดฝ่าย
อันนี้มันมันมันเป็นไฟลาวเด้อลูกนี่ ไม่อยากได้ไฟลาวตั้มเองบ่มี
อันนี้มีแต่ฝาเป็นหนึ่ง
เลยมีแต่ไฟแบบนี้
เจ้านั่นแหละ เป็นหนึ่งแสนสามเป็นหลายไม่ใช่นี่
เอาบ่เอาไหม
อ๋อฉันสาวอะไรค่ายหาเป็นคำ ที่อันหนึ่ง
สวยมาก
งามเลย
เออ
ได้มีเหรียญทางไหนเด้
ก็รุดให้แล้วไหม
ดูรู้ว่าน้ำแสนสาวก็ได้
เท่าไรฮะ แสนถวนบ่ได้บ่
อืมแสนนึงก็ได้เลย
แสนถวนหั่นแหละ
ถ้าอันหน่อยได้อยู่
บ่ตัวนั้นหั่นแหละ
คนละใส่กัน
แสนนึงก็ได้แล้ว
หายเด้อ นี่แหละตัวนี้แหละ
อันนี้มันก็ซ้ำกันนั่นแหละ
แสนหนึ่งเนาะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวดู
แสนหนึ่งสิเอา
อือหือ
จะแสนหนึ่ง
นี่ลายหนาพญาก็ออกมาดู
เอออะไรเดียบๆเนี่ย ตัวใดงามตัวนี้
เนาะเฮาก็ว่าตัวนี้ แม่นสีมันมันตกใจ
มันเดียบตัวนะ
ที่กระไพ่เข่งแล้วบัดนี้ เออตัวนี้งาม
ตัวนี้เนาะแม่งามนะ
เออตัวนี้งามนั่นแหละ
ขายเลยบ่รู้ให้เฮาคิดจังได๋
ไพ่เลยเลยเลย
มันเข้ากันบ่กับสุด
หมอลำเรื่อง
เป็นนางแบบได้บ่ แม่เป็นนางแบบได้บ่สมมุติ
ได้ <laughs> แต่ส่งให้หูป
บ่เอาตัวนี้แหละนี่มันจังบ่เลือกเครื่องนี่
คือส้นเผาเลยค่ะ สินก็ต้องหาว่า
ไปหา แม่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 ทายเอาแม่
สวย เอ้ย งาม ชนเผ่าหยัง
เป็นภูละแว
โอ้ละแว
เออ
เลยค่อยมีเสี่ยวเป็นละแว อยู่ใส่แล้วก็บ่ฮู้เดี๋ยวนี้นะแต่สมัยเป็นสาวแล้วเป็นหมอ
อ๋อ
เพิ่นอยู่ละแวค่ะหาเดี๋ยวนี้นะจักเพิ่นอยู่ใส่ขน้อยก็
ผู้ใด
บ่อีแน่นด่ะ
เน่นบ่
ให้ชนโพ
เป็นโพลแวเน่นล่ะ
มีมีมีเสี่ยวอยู่นี่หักแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้แหละ
ยื่นในเก้าพัน
บ่ฮู้
พ่อว่า
เฮาเงินมีแต่เงิน
แต่เป็นสาว
เออแต่เป็นเจ้าคอยเป็นโพละ
เลย เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเอาแล้วไผ่ก็จักไผ่อยู่ใส่ก็บ่ฮู้นะ
อยู่พวงคันอีเนน เพิ่นไปเฮียนอยู่ชำเหนือแต่น้อยๆ
อัน โอ้
อีแน่นน้องคอย
เสี่ยวหัน แต่สมัยยังสาวพู้แล้วเป็นท่านหมอดอก
แม่นน่ะคันหม้อล่ะ
อ๋อแม่
เลย
เพิ่นละคันหม้อใหญ่
คน
เลยหาเดี๋ยวนี้หันจักเพิ่นอยู่ใส่ก็บ่ฮู้แล้ว
อยู่พะ
อยู่พะวง
วงคันอีแนน
เอ อนั่นนั้นบ่
พะวงหักเข้าแล้วแต่ไป
อีแน่น
ป้าไทย
เออ
เต็ม
หูหน้าไม่เด้อเอิญมาแม่
แต่เลี้ยง
อยากได้
มาถ่ายรูปน้ำแน่ว่ะ
ป้าปีจะอะไรแบบนี้นะ
ให้
ได้ลานสาวอยากถ่ายรูปนะ
เอา ผมถ่ายรูปน้ำไผ่เมื่อกี้เนี่ยแบ่งกันระยะเด้อ
โดย
โอ้ย
ได้ไว้
<laughs>
อะไรใช่
ปลอดภัยลูกหลานท่องเที่ยว
ข้าวไม่เดา
เดี๋ยวหากล่อง เดี๋ยว
เดี๋ยว
แม่ว่าจะไปถ่ายก่อน
เดี๋ยวลูก ให้แม่ถ่ายนะ
เขากลางที่บอก
ฮะ
เขากลางกัน เขาก็ต้องเขากลาง
เห็นบ่เห็นหมดบ่
กันบูท้องโผล่เท่าไหร่ อ่ะอีแม่อ่ะอีแม่ ยับเขายับเขา
งับงับ
คือเรียกคิวกันเลยเนาะคือต่ำ
ไปกันเด้อใจละลายอ้าวเอาเงินให้เพิ่นได้ละแม่
อ่า
เออเอาจะปั่นกัน
อ่ะเท่าใด
อันนี้มันมีไปหา
คนละชิปคนละหาชิป
ปั่นกันเด้อ
เดือนนี้ก็งะมันเดือนเราก็หาเป็นงาน